ผมเชื่อว่าคนไทยก็ไม่ได้ถึงขนาดว่ากระหายสงครามจนกระทั่งขาดสติแต่เพื่อนมาเยี่ยวอยู่หน้าบ้านไม่หือไม่อือไม่อะไรทั้งนั้นตอบคำถามผู้สื่อข่าวอะไรก็ไม่รู้ หลักใหญ่ใจความก็คือว่าทางซีกฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้อีนังขังขอบกับประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับเวลาออกมาแถลงอะไรกันแต่ละทีนั้นแทนที่ว่าคนไทยจะได้เฮกันบ้างกัมพูชาเฮมันสะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนแอความไม่รู้อีโหนอีเหนอะไรกันทั้งนั้นไอ้คนที่ทำหน้าที่ในการอ่อนยั่วมันแบกหน้าตาของคนไทยไปด้วยไงและถ้าเล่นบทโง่อย่างนี้กันอีกได้โดนรัฐประหารนะผมจะบอกให้ ผมก็เห็นความน่ารักของคุณทักษิณ
ค่ะ
นะครับหาความสำราญได้ตามสบาย เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนี่ นะครับอยากเสพสุขอย่างไรก็เอาไปเถอะ
ค่ะ
นะครับผม นะครับเข้าป่าได้ นะครับออกจากป่าได้แต่ป่าที่ว่าคนละป่ากันในความหมาย
อืม
คือเหมือนกับว่านี่นะครับ นะครับว่า
ถอยหลังเหรอคะ?
ไปไม่ใช่ไป นะครับไปไม่มีไม่ตรงกับแนวทางอุดมการณ์
อ๋อ
นะครับตามที่ว่า
ค่ะ
ซึ่งลองไปค้นดูคำว่าอุดมการณ์หมายถึงอะไร
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ อุดมสมบูรณ์อิ่มหมีปีมัน แต่ว่าการต่อสู้ถ้ามันทรยศหักหลังกันมาแล้วนั้น คนเรามันมีเกียรติพอมันไม่ได้เกิดมาเป็นขี้ข้าเนี่ย
ค่ะ
นะครับที่จะต้องไปสยบยอม นะครับหาความสำราญตามสบายนะครับมีอยากจะพูดอะไรก็พูดไป
ค่ะ
เพราะว่าสถานการณ์ของบ้านเมืองเนี่ย มันไม่ใช่ของเล่น
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับ ทางซีกฝั่งกัมพูชาเนี่ย เขายืนยันชัดเจนว่า ปราสาททั้งสามตาเนี่ยนะครับตั้งแต่ตาเมือนทมตาเมือนโต๊ด
ค่ะ ค่ะ
ตาควาย
อืม
นะครับแล้วก็หนึ่งช่องช่องบกเนี่ย
ช่องบก
เขาแสดงเจตนาชัดเจนว่าเขาไปที่ศาลโลก ซึ่งประเทศไทยเนี่ยไม่ยอมรับเขตอำนาจของศาลโลกมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสาม หลังจากแพ้เรื่องปราสาทพระวิหารนะ
ค่ะ
นะครับการฟ้องภายหลังคือนะครับไปขยายคำพิพากษาว่านั้นเถอะ แต่เนี่ยนะครับการแสดงเจตนาของกัมพูชาก็เห็นว่าเวที เจ บี ซี เนี่ย
ค่ะ
ที่นัดประชุม
อืม
วันที่ สิบสี่
ค่ะ
นะครับมิถุนาตรงกับวันเสาร์เนี่ย
ค่ะ
เขาเห็นว่าไม่ใช่หนทางของการแก้ไข
อืม
ส่วนประเทศไทยก็มีความหวังเต็ม
ค่ะ
เรื่อง เจ บี ซี
อา
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้คุณภูมิธรรมที่ไปเจรจากับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ลูกชายของพลเอกเตียบันเนี่ย
ค่ะ
ที่สระแก้วเนี่ย ก็ก็ไม่มีอะไรแตกต่างจะไปเจรจาเรื่อง เจ บี ซี อะไร นะครับเพราะว่าคนที่ตัดสินใจเรื่องนี้ได้ ก็คือสมเด็จฮุนเซน และนายพลฮุนมาเน็ต
ค่ะ
แต่ว่าทางการไทยเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งออกแถลงการฉบับที่สอง ดูจะแข็งแรงขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
แต่แข็งแรงแบบนะครับแบบแบบคนป่วย ยังไม่มีสภาพ เพราะว่าหลักใหญ่ใจความนั้นเนี่ยนะครับ ต้องเห็นบรรยากาศในโซเชียลมีเดีย ที่กองทัพบกเนี่ยนะครับรณรงค์ให้มีคนติดแฮชแท็กนะครับไทยนี้รบไม่ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบก็ไม่ขลาดนะครับ
ไทยนี้รักสงบ ถึงรบไม่ขลาด
ซึ่งวันนี้ก็เต็มหมดความจริงก็เต็มมาหลายวันแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันพรุ่งนี้ที่จะมีการประชุมสภาความมั่นคงเนี่ย นายกก็ไม่เข้าไป มอบหมายคุณภูมิธรรมไป จนกระทั่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดนัดผู้นัดผู้บัญชาการเหล่าทัพเนี่ย ประชุมแยกต่างหากเนี่ยนะครับอาจจะเวลาจัดกันยังไงไม่ทราบเนี่ย ที่กองทัพอากาศกันเนี่ย
ค่ะ
คือบรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะครับเราต้องการผู้นำที่ ที่เป็นผู้นำมีวุฒิภาวะ คือไม่ใช่ว่าพูดไม่รู้เรื่อง คือผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่จะมีปัญหากับใครเขาเขาเขามีหน้าที่เป็นผู้นำนะ
ค่ะ
คือ คุณมาเน็ตเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเขาจบนายร้อยเวทปอย
อืม
เป็นผู้บัญชาการฐานบกมา
ค่ะ
ของเรานายกรัฐมนตรีก็จบรัฐศาสตร์แล้วก็จบปริญญาโทด้านการโรงแรมมานะ ไอ้นู่นเนี่ยนะครับจบนายร้อยเวทปอยจากสหรัฐอเมริกา วันนี้ประเทศก็มีความใกล้ชิดกับประเทศจีน และก็ผ่านการรับราชการ เป็นผู้บัญชาการฐานบก
ค่ะ
และแวดล้อมไปด้วยคนที่ร่วมรบกันมา ตั้งแต่ยุคของสมเด็จฮุนเซน ในการเข้ามายึดกรุงพนมเปญ ทีนี้เนี่ยนะครับกับสภาพทางการไทยเนี่ย เราไม่เคยอยู่ในบรรยากาศของความหน่อมแนมหน้าอับอายขายขี้หน้า ผมเชื่อว่าคนไทยก็ไม่ได้ถึงขนาดว่ากระหายสงคราม
ค่ะ
จนกระทั่งขาดสติ แต่เพื่อนมาเยี่ยวอยู่หน้าบ้าน
อืม
นะครับไม่หือไม่อือไม่อะไรทั้งนั้น อะไรก็ไม่รู้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวอะไรก็ไม่รู้ มันได้กับสถานการณ์แบบนี้ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คนเขาไม่สบายใจก็คือว่า คือความสนิทสนมไง ผมนี่ก็รู้จัก
ค่ะ
นะครับก็รู้จักทั้งสมเด็จฮุนเซน รู้จักทั้งนายกคุณมาเน็ต แต่นี่ครับ ต่างคนต่างก็รู้ว่าความรักชาติบ้านเมืองนั้นเนี่ย มันจะมาเนี่ยนะครับจะมาเอาเรื่องความรู้จักเป็นการส่วนตัว นะครับ มานำเรื่องผลประโยชน์ชาติมันไม่ได้ และฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาแสดงตัวอย่างให้ชัดเจน
ค่ะ
ว่าสนิทก็คือสนิท
ค่ะ
แม้ว่าคุณทักษิณจะมีบ้านที่พนมเปญอ๋อ ลูกสาวคุณเยาวภาจะเป็นดองกับทางกัมพูชาอ๋อ
อืม
แต่เขาก็แยกชัดเจน คุณอุ๊งอิ๊งก็เพิ่งไปกัมพูชามานะครับคุณทักษิณก็บอกว่าเพิ่งโทรศัพท์คุยกับทางสมเด็จฮุนเซนมา
อืม
และเนี่ยนะครับ คุณภูมิธรรมเองก็คุยกับผู้นำอยู่ตลอด คุยเสร็จแล้วไง
อืม
หลักใหญ่ใจความก็คือว่า ทางซีกฝั่งกัมพูชาเนี่ย
ค่ะ
นะครับเขาไม่ได้อีนังขังขอบกับประเทศไทย นะครับเขาเอาใจ นะครับคนในชาติเขา เพราะว่าเขาเนี่ยนะครับสร้างบรรยากาศชาตินิยมกันมาตั้งแต่ต้น ของเราเนี่ยนะครับ เวลาออกมาแถลงอะไรกันแต่ละทีนั้น แทนที่ว่าคนไทยจะได้เฮกันบ้าง
ค่ะ
กัมพูชาเฮ
อา
คือหมายความว่านะครับตอบคำถามเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนแอ ความไม่รู้อิโหนอิเหนอะไรกันทั้งนั้น
อืม
บ้านเมืองอยู่แบบนี้กันไม่ได้แล้วครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า เราเป็นประเทศที่มันมีปมในหัวใจเป็นประเทศที่เสียดินแดน นะครับมากกว่าที่มีอยู่ แล้วมาวันนี้เนี่ยนะครับอะไรที่มันมากระทบกับดินแดนเนี่ย
ค่ะ
คนมันก็ทนกันไม่ได้ นะครับไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตาม
อืม
นะครับไอ้นักข่าวหน้าโง่บางคนในที่เขียนเหน็บแนมที่ที่จะจัดรายการเนี่ยนะครับที่พวกเราจะจัดในวันที่เจ็ด นะครับความจริงก็หลากหลายเรื่องราว นะครับไม่ว่าเรื่องแพทยสภา เรื่องคดีคุณทักษิณ และรวมกระทั่งเนี่ยนะครับเรื่องปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ
มาเหน็บแนมนะครับแบ่งเป็นสองผลัดไปช่องบกบ้าง นะครับแกจวนจะตายแล้วพวกเวรตะไลเนี่ย นะครับ คือจะคุณจะมาอวดรู้คุณรู้ได้ไงว่าแต่ละคนก็จะพูดอะไร
อืม
นะครับไอ้สมองพันอย่างนี้เนี่ยนะครับนี่ต่อหน้าก็ไม่กล้ากันนะ แต่อวดเก่ง
ค่ะ
ดูเสมือนหนึ่งมันไม่มีใครกระหายสงครามหรอก แต่ว่าท่วงทำนองประเทศเนี่ย มันควรจะมีศักดิ์ศรีอะไรกันบ้าง
อืม
นะครับไม่ นี่สัมภาษณ์ถ้า ถ้าตกลง เจ บี ซี ก็เขาบอกเหยงๆก็ไปศาลโลก โง่ไงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเขาบอกไปศาลโลก ยังหน้าด้านไปไปไปชุม เจ บี ซี เขาอีกได้ไง เพราะเขาเขาไม่คุยเรื่องนี้แล้ว
อืม เขาไม่มา
นะครับเขายืนกรานว่าเขาไปที่ศาลโลก
ค่ะ
และไทยก็ไม่ยอมรับเขตอำนาจของศาลโลก
อืม
เพราะไปเสียค่าโง่มาแล้วไง เรื่องปราสาทพระวิหาร มันจะไปโง่ซ้ำกันได้ยังไง ทีนี้เนี่ยนะครับที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ย คือณขณะนี้เนี่ยนะครับ คนเขาสงสัยว่าทำไม นะครับทำไมทำไมทำไม นะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็แข็งกร้าว นะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็อ่อนยวบ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไอ้คนที่ทำหน้าที่ในการอ่อนยั่วมันแบกหน้าตาของคนไทยไปด้วยไง
อืม
คุณไปทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่านี่มันละเอียดอ่อนเนี่ย และถ้าเล่นบทโง่อย่างนี้กันอีกได้โดนรัฐประหารนะผมจะบอกให้
อืม
เพราะเนี่ยนะครับ เราเองไม่ต้องการสิ่งให้เหล่านี้เกิดขึ้น
ค่ะ
เขาไม่ได้เรียกร้องให้คุณทำหน้าที่เกินคุณเป็นผู้นำเขาเรียกร้อง
ค่ะ
วุฒิภาวะการเป็นผู้นำ
อา
ก็คือตำแหน่งคุณมันต้องเป็นผู้นำไง นะครับ ส่วนพ่อเนี่ยนะครับก็ยังมันอะไรก็ไม่รู้ คือผมมองว่าณขนาดนี้เนี่ยนะครับ บ้านเมืองเนี่ยมันเขามีความรู้สึกคนมันขาดกำลังใจเหมือนกันนะ คุณมาทายท้ายเรื่องแผ่นดินเนี่ยนะครับเรื่องเอกราชเนี่ย เนี่ยคุณเข้าใจผิดหมดนะไม่ว่าไอ้ฝ่ายก้าวหน้านี่นะครับจะฝ่ายอะไรก็ตาม พอมาถึงเรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่มีใครสามารถบิดไปได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับลองลองนี่ใครใครใครมาปลุกไอ้เรื่องนี้นะครับปลุกตรงกันข้ามกับอารมณ์ความรู้สึกของคนไทยเดี๋ยวนี้ เหมือนไอ้นักข่าวหน้าโง่บางคนที่ผมบอกไง เพราะเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ย ความเป็นชาติมันเรื่องใหญ่ ชาติมันต้องยืนด้วยเกียรติมันต้องยืนด้วยศักดิ์ศรี เพราะนี่นะครับถ้าเราแสดงท่าทีอ่อนแอเนี่ย คนในชาติมันเสียมันเสียขวัญมันอะไรกันวะ นะครับการเจรจาถ้าเขาเจรจากันด้วยคุณก็ไปคุยกันสิ
ค่ะ
มาทุรสวาจาในวงเจรจา แต่ว่าเมื่อเขาเนี่ยนะครับพูดในที่สาธารณะ ด้วยท่วงทำนองนี่นะครับเรื่องผลประโยชน์ของชาติเขา ส่วนของเรานี่พูดทีใดก็เสียชาติเกิดทุกทีมันจะไหวได้ไง เห็นไหมมันมันต่างกันน้ำหนักมันเห็นได้อย่างชัดเจน
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ ก็สถานการณ์มันมันก็ประหลาดอยู่แล้ว นะครับแพทยสภาสิบสอง
อืม สิบสองประชุม
พฤหัส นะครับศาลฎีกาสิบสาม
ค่ะ
นะครับ เจ บี ซี สิบสี่ประชุมวันเสาร์นะ
ค่ะ
และความเป็นจริงนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์บ้านเมืองขนาดนี้ นี่เพิ่งเรียกประชุมสมชพรุ่งนี้ ล่าช้า มันอะไร นะครับก็เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานซืนดิครับเอาเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ดิครับ
ค่ะ
ยังประชุมเรื่องบ่อนคาสิโนและสารภาพเสร็จ
อืม อืม
ถ้าไม่มีเรื่องบ่อนเขาไม่มาลงทุน
แถลงละเอียดมาก
ก็นี่ไงสรุปสรุปความก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าไม่มีคาสิโนก็ไม่มีการลงทุน
ค่ะ
ก็นี่ไงเห็นไหม ถ้าแท้มันก็ปรากฏไง คุณจะเอาไว้ได้เนี่ยครับบ้านเมืองจะเนี่ยนะครับจะเสียดินแดงก็ช่างหัวบ้านเมืองไป กูจะเอาบ่อนสักอย่างแล้วมีอะไรป่ะถ้าไม่มีบ่อนก็ไม่มีใครลงทุน และผมจะบอกให้ว่าเนี่ยนะ วันนี้ไอ้การพนันออนไลน์ที่เต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยกระทรวงดีอีทำอะไรเอาเอาเอาแช่ เอาทำอะไรก่อน นิ่งสงบในแวดวงเนี่ยนะครับเขาก็รู้กันอยู่เนี่ย ว่าการพนันออนไลน์ที่มันมันเต็มบ้านเต็มเมืองที่รอเข้าไปสังกัดคาสิโนเนี่ยที่ยังเปิดกันได้อยู่ เพราะอะไร ผลประโยชน์อื่นใดคืออะไร เห็นไหม คือเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งปวงนั้น ผมไม่เห็นถึงความคิดเรื่องชาติบ้านเมือง บ้านเมืองก็จะฆ่ากันตายอยู่แล้ว
ค่ะ
จะเอาบ่อนให้ได้ ไม่รู้จักกาลเทศะ นะครับคือคือพูดง่ายๆว่านี่ครับคือพยายามอธิบายความอะไร ในขณะนี้นะครับคนเขาระดมยางรถยนต์
อืม
หลวงปู่ศิลาในบริจาคเงินสองล้าน
ค่ะ
ข้าวสารพันห้าร้อยกิโล
ค่ะ
วันนี้แม่ทัพภาคสองเข้าหาหลวงตาสิ้น
อา สิ้นคิด
สิ้นคิด คือแต่ละฝ่ายเขาร่วมแรงร่วมใจรักษาความเป็นชาติ
อืม
แต่ไอ้บ้านนี่คิดจะทำบ่อนคาสิโนอยู่นะ
อืม
มันไหวไอ้บ้านเมืองเป็นอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ย เราต้องคิดเรื่องชาติบ้านเมือง เพราะเนี่ยนะครับ การพยายามที่นะครับที่จะมาปั่นเรื่องคาสิโนแต่ขณะเราเสี่ยงเรื่องดินแดน
ค่ะ
แล้วคุณไม่คำนึงความรู้สึกของคนมาก เห็นไหมว่าความรู้สึกของคนเนี่ยมันกระทบกระเทือน นะครับและเห็นอาการกันทั้งบ้านทั้งเมืองเวลานี้ไหม และผมจำปาผมให้คุณเอาไม่อยู่หรอก นะครับเพราะว่าถ้าท่วงทำนองท่าทีเนี่ย นะครับยังหน่อมแนมเนี่ยนะครับไม่ได้ความอยู่เนี่ย
อืม อืม
นะครับแม้กระทั่งเอาแถลงการนู่นนี่นั่นมันก็สวนกับข้อเท็จจริงที่ปรากฏ
ค่ะ
กัมพูชาเนี่ยเขาล้ำหน้าไปแล้ว นะครับเขานำหน้า ไอ้ส่วนประเทศนี้ยังเดินหลังเหมือนเหมือนเต่าอยู่นั่นน่ะ
อืม
ยังไม่รู้ตัวอีกนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่า คนไทยเขาไม่เห็นด้วยกับวิธีแบบนี้นะ
ค่ะ
เขาไม่ใช่ต้องการรบมันมันบ้าสงครามขนาดนั้นไม่ใช่แต่ว่าเนี่ยนะครับหน้าตาของชาติ
อา
เราเป็นประเทศเนี่ยนะครับมันควรจะมีผู้นำที่มันมีความฉะฉานในสถานการณ์แบบนี้ นี่อะไรก็ไม่รู้ นะครับเรื่องสองร้อยเมตรแล้วไงสองร้อยเมตร ไอ้บ้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
นี่คือคือบ้านเมืองมันมีปัญหาแบบนี้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะเราเนี่ยนะครับเราเคยมีปัญหาเรื่องคำว่ากฎหมายปิดปากมาแล้วไง คือหมายความว่าเนี่ยนะครับ ตอนปราสาทพระวิหารเราก็เจอกฎหมายปิดปากกันมานะ มาครั้งนี้เนี่ยครับกำลังจะจบแบบเดิม และเนี่ยครับแล้วสุดท้ายนี่กำลัง มีการเรียกร้องให้ลามไปถึงพื้นที่ทางทะเลถึงเกาะกูด
อืม
เพราะฉะนั้น คุณช่วยอธิบายเนี่ยนะครับรัฐบาลช่วยอธิบายคนไทยฟังหน่อยว่า ในวันนี้นะครับ ที่เนี่ยนะครับที่เรามีผู้นำรัฐบาลมีความสัมพันธ์ที่ดีกับฝั่งกัมพูชานะ มันมีเหตุแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
อืม อืม
นะครับก็คือหมายความว่าฟังวันที่นะครับวันที่ไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกันเนี่ย
อืม
ไม่มีปัญหา มามีปัญหาในในวันเวลาที่มีความสัมพันธ์ที่ดี
ค่ะ
หมายถึงอะไรอ่ะ
อืม คุณจตุพรพอจะบอกได้ไหมคะว่า เอ๊ะ มัน มันน่าจะดีกว่านี้ แต่ทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
คือปัญหาณขนาดนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าทางการกัมพูชาก็รู้ว่าพวกรัฐบาลนี้อยู่ได้ไม่นานอยู่แล้ว นะครับถ้าเขาไม่เรียกร้องเอาวันที่ไอ้รัฐบาลอ่อนแอพันอย่างนี้เนี่ย
อืม
นะครับเพราะยังไงเขาก็มองเห็นเหมือนเรามองเห็นนะ นะครับแล้วอย่างที่ผมบอกว่า แต่ละประเทศเนี่ยเขามีสถานทูตเขามีการข่าวเขาวิเคราะห์กันทั้งนั้น นะครับก็ในวันอื่นมันคนเขาไม่ยอมกันในวันนี้ดูดิ ไหนอะ เห็นไหมถ้าความสัมพันธ์ที่ดีมันจะเกิดแบบนี้ได้ไง
อืม
นะครับในวันอื่นทำไมมันไม่มีปัญหาล่ะเราไม่ใช่ไม่มีปัญหาแบบเราเคยมี นะครับแต่ว่าช่วงหลายปีนี้เราก็ไม่มี
ค่ะ
แล้วอยู่ดูอยู่มามามีนะครับอีกฝ่ายหนึ่งแสดงความแข็งแรง นะครับบ้านเราแสดงความอ่อนแอข่มเหงเขาอะนะครับไอ้นู่นมากล้าวมาเลย บ้านเรานี่พับเพียบไปสู้เลยเนี่ยมันไหวอะนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย มันเต็มไปด้วยข้อสงสัยข้อพิรุธมากมายว่ามันกำลังนะครับจะเกิดอะไรขึ้นแต่ นะครับ ถ้าคุณเดินเนี่ยนะครับเดินผิดจังหวัดเดี๋ยวทหารเขามีอำนาจนะ
อืม
เขาจะประกาศกฎอัยการศึกตะเข็บชายแดนทั้งหมด
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะลามนะ
อา
เพราะเนี่ยนะครับ ผู้ที่สามารถประกาศเนี่ยนะครับกฎอัยการศึกได้นี่ระดับผบ.พันนี่ประกาศได้ในเขตพื้นที่แล้วนะผมจะบอกให้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอะไรก็ตาม ให้รับรู้ไว้ว่าขณะนี้คนเขาไม่พอใจ
ค่ะ เป็นไปได้ไหมคะว่าความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคุณทักษิณกับสมเด็จฮุนเซน เพื่อไม่ให้ภาพของรัฐบาลคุณแพทองธารดูแย่ไปกว่านี้ ยกหูคุยกันได้ไหมว่ามันจะต้อง
เขายกหูเขาคุยอยู่แล้ว
อืม
ต่อ ขาดแต่ยกจมูกเท่านั้นเอง ก็เขาก็พูดชัดอยู่แล้วนี่ยกหูคุยกัน
ค่ะ
นะครับก็อธิบายเองก็ได้ยินพร้อมกันทั้งประเทศอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ไอ้ท่วงทำนองเนี่ย นะครับที่มันเท่าทันกับอารมณ์ความรู้สึกของคนไทยคุณมาเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกคนไทยไม่ได้หรอกใหญ่มาจากไหนอ่ะ
อืม
นะครับที่จะมาทำให้คนไทยมีความรู้สึกก็รู้สึกเจ็บใจอ่ะ
ค่ะ
นะครับคุณจะเอาการเมืองเก่งขนาดคุณเอาไม่อยู่หรอก นะครับบอลก็ยังไม่มีปัญญาสร้างเนี่ยผมจะบอกให้นับภาษาอะไรก็เรื่องดินแดนนะ นะครับมาสุ่มเสี่ยงอารมณ์ทางความรู้สึกกันเสียเปล่าอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเขาเกรงใจคุณเขาจะทำแบบเนี้ย นะครับ ยกเว้นเตรียม
ความเกรง อา
เห็นไหม คือมีทางเดียว
อา
นะครับก็ก็ก็แสดง
อา
นะครับแต่ว่า ประเทศนี้เล่นบทดาวพระศุกร์ไอ้นู่นเล่นบทนะครับ ร้ายมาเลยเนี่ย
ค่ะ
มันไหวอ่ะ เห็นไหมเขาได้ใจคนเขาทั้งชาติคนกัมพูชาโอ้โหผู้นำเขาสุดยอด พอพอคนไทยมองผู้นำไทย อะไรก็ไม่รู้